โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปร Dead by Daylight กันนะครับ เพิ่งอัปเดตใหม่เลย ก็อย่างแรกเติม point ก่อนเลยนะ จะสอนตั้งแต่เช่าโปรเลยนะครับ1 point เท่ากับ 1 บาทนะ ก็เติมเงินก่อนเลย มีแต่อังเปานะครับ ต้องเติมอังเปาเท่านั้น แล้วก็เช่าโปรแกรมทีนี้เลื่อนหาเกมเลยครับ ใครที่ไม่ชอบเลื่อนหาก็กดคลิกค้นหาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เขียนชื่อ มันก็จะขึ้นแล้ว Dead by ก็กด เช่าเลย เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมขอ เอา point ก่อนครับ ผมลืม add point โอเคครับ ผมก็ add point นะ เดี๋ยวรอแป๊บ point เข้าแล้ว ทีนี้ก็กดเช่าโปรแกรมเลยนะครับ 50 บาท 1 วันก็กดเช่าเลยปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าไปหน้าดาวน์โหลดเลยนะครับ เราก็อ่านดีๆนะ อันไหนที่ขึ้นต้นด้วย WarZ ให้โหลดอันล่างนะครับ ให้ใช้ loader ล่าง อันไหนที่เป็นแบบพวกเกมทั่วไปแบบ เนี่ย อันไหนขึ้นต้นด้วย WarZ ให้โหลดอันล่างครับ อันไหนเกมทั่วไปก็กดดาวน์โหลดอันแรกเลยครับ พอดาวน์โหลดอันแรกมาเราขึ้นแบบนี้ให้เรากดเปิดเลยครับ แล้วก็จัดเลขเครื่องด้วยนะครับ เอาเลขเครื่องมาวาง กดยืนยันจัดเลขเครื่องก่อน แล้วก็ใส่รหัสเว็บได้เลยนะ รหัสเว็บที่เราสมัครอะครับ นี่รหัสเว็บนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกอะครับ มันจะเซฟรหัสให้ พอมันขึ้นแบบนี้นะ ให้เรากดคลิกที่เวลานะครับ คือเราเช่าโปรแกรมมันถึงจะเห็นนะใน loader ให้เรากดคลิกที่เวลา มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ให้เรากดโอเคปุ๊บ อันนี้ขึ้นให้คลิกโอเคหน้าล็อบบี้นะครับ ทีนี้ให้เรา เดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมเลยดีกว่า เราต้องเข้าเกมไปกดหน้าล็อบบี้ครับ เดี๋ยวผมตัดเข้าไปในเกมแป๊บครับ โอเคครับ อันนี้โปรก็ติดแล้วนะครับ ผมก็จะ มีฟังก์ชันมองคนมองกระดูกมองเลือดอะไรนะครับ แล้วก็ มองสีนักฆ่ามองโทเทมอะไรนะครับ ส่วนไอคอนที่มันบั๊กเดี๋ยวผมแก้ตามหลังให้นะ ผมลืมแก้ ส่วนล็อกเป้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มล็อกก็สามารถตั้งได้เลยคลิกขวา อันนี้ล็อกผีก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันก็จะดึงเป้าหาผีเลย FOV อะไรก็เปิดได้เนาะ มันมาแล้ว เราจะเห็นหมดเลยนะครับ ลองสังเกตดู ฟังก์ชันเสริมก็จะเป็น skill check นะ ผมลืมเปิด เดี๋ยวผม skill check นี่เช็คได้ทุกอย่างเลยนะ อย่าลองมาทางกูนะเพื่อน ส่วนไม้อันไหนที่แบบว่า เนี่ย ที่แบบยังไม่ใช้อะมันจะขึ้น up นะครับ แต่ถ้าใช้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะขึ้น down เดี๋ยวผมไปหาที่ใช้ skill check test ผมก็จะเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ อันนี้ผมเปิด skill check กันนะ คอยดูมันจะแบบว่ามันเช็คให้ auto เลย มันเห็นผมบ่ ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเห็นหมดเลยนะ หรือจะเปิดแค่มองกระดูกก็ได้นะ นี่เลือด นี่ผมไม่ได้กดอะไรนะ คือมันเช็คให้เองอะ ไม่มีพลาดอะเราเช็คได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งโดนจับอะไรอย่างเงี้ย ขึงอะไรช่วยเพื่อนอะไรเช็คได้หมดเลยนะ อันนี้ก็คือจะมองเลือดเครื่องจักรได้ นี่เช็คแล้ว นี่ดูดิ ไม่มีพลาดอะครับ แต่บางทีแบบว่าถ้ามัน โหดเกินก็อาจจะโดนแบนได้นะ ก็เอาไปเล่นเนียนๆเอา เชื่อเพื่อนโดนแขวน กูต้องช่วยปะเนี่ย ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ เอ้ย มันไม่ให้ช่วยเพื่อนวะ โดดได้ปะ
You only delay the inevitable.
โอ้ยเฮีย กูไม่ช่วยละ กูเครื่องจักร เอ้ย มันเอาผมว่ะคนดู เอาเฮียมันหายไปไหน อ๋อ นี่ช่วยเพื่อนได้หมดเลยนะ ก็คือมองได้หมดเลยนะ มองโทเทมอะไรก็เห็นหมดนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าส่วนไอคอนเดี๋ยวผมแก้ให้นะ ผมน่าจะทำอะไรผิดพลาดไป ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้นะ ผมขี้เกียจเล่นแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ